โมชิโมชิสวัสดีคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะ วันนี้ผมกับคุณอยู่ในเกมของ Seven Knights Rebirth นะฮะ และแน่นอนครับผมวันนี้ผมจะพาคุณไปดูทีมที่ผ่านฝันร้าย ยี่สิบขีดสามสิบ นะฮะ อ่ะ จะเป็นยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะไปกันเลยครับผม กดผมไปเลยฮะ โอเค ไปครับนอกยกโลนะฮะจังหวะนี้ ลุ้นนะลุ้นลุ้นให้ติดเดท
เป็นเศษซากไปซะ
อ่ะ ออลลี่ติดนะฮะ
ชีวิตมีขึ้น
เอาจริงนะแค่แค่ออลลี่ติดคนเดียวก็ผมก็รู้สึกสบายใจแล้ว
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
โอเคครับผม อื้อหือสวย สวย ติดสี่ ติดสี่บะหมี่เกี๊ยวจังหวะนี้ โอเค ลุ้น ลุ้น อืมเอ๊ะอาจจะยังนะ กางโล่ก่อนดีกว่า save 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 ก่อนนะ save ก่อน กางโล่อ่า อืม
โดนไปซะ
ลุ้นนะลุ้น
ปีกแห่งความมืด
อ๋อติดห้านะจังหวะนี้
ลำแสงอันเจิด
รอมันระเบิดอย่างเดียวรอเวลาระเบิดนะท่านผู้ชมครับโอเคครับผมโอเคครับ อ่ะ มาน็อกอื้อหือมันโดนเต็มๆเลยแต่ไม่ติดนะ
เป็นอาหารของปีศาจจิ้งจอกไปซะ
เอ๊ะ อันนี้ผมดวงดีนะ หรือเปล่า โอเคไปแล้วหนึ่ง <laughs> นี่เราไล่เก็บทีละตัวเลยนะเนี่ย เฮ้ย ใครเอาง่ายๆเลยนะถ้าถ้าติดออรี่ก็
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ชนะละ คิดคิดว่าอย่างนั้นนะ คาดว่า แค่นั้นเลย โอเค แต่นี้ผมดวงดีนิดนึง อาจจะมากับดวงนิดนึงนะโอเคครับผมไปต่อครับไฟสกิลวนมาครับฮิวเป็นหมื่นเนี่ยไปครับ
ความมืดมิดของเจ้า
อืมสวย โอ้โห สวยเลยอืมไม่ไม่มีอะไรสวยไปกว่านี้ละ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เป็นร่างทดลองของข้า
ขออนุญาตดมยาดมอ่าโอเคครับ
มาร้องเพลงให้ดังไปถึงดวงดาวเลยไหมอ๋อ
ไปครับ คิริเอลต่อเลย
ดวงใจแห่งราชสีห์
แจกเอามาพาดไปฮะ ไม่รู้ใครติดบ้าง
อย่า
โอเค บัฟไปต่อ สวยครับ โดนไปหนึ่งฮะ หายไปหนึ่งอ่ะ โดนมิลคีไป
ได้เวลาจัดการแล้วสินะ
ไปครับ โอ้โห นี่ถ้า ซี หก
กำลังถูก
เก็บ เก็บหลบๆเลยนะ
ความผิดพลาดในโลก
โคตรแรง ระวังคาม่าด้วยนะทุกคน
ชื่อของฉันตะโกนให้ดังกว่านี้
โคตรแรง
ฉัน
โอเคเรียบร้อยปิดคลิปจบ
เงียบสงบลูกศรของฉันไม่พลาดเป้าหรอกนะ
หยอกหยอกหยอก โอเคมาดูของสวมใส่ก่อน <laughs> อ่า ถามว่าทำไมต้องใส่โจรสลัดคนนี้วิกตอเรียนะ ใช่ครับ ออลี่มีอัมพาต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก skill ฮะ อันนี้ตีสองเป้าด้วยนะ โอเค มาดูของสวมใส่กันนะ อ่า อุปกรณ์ที่สวมใส่ของน็อกซ์ก็จะมีผลเข้าเป้า เอช พี นะฮะ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราบล็อก อัตราบล็อกนะครับผม เซตนี้ผมใส่เป็นผู้ปรับสมดุลนะฮะ แหวนก็ใส่เป็นแหวนเดส โอเคครับ ต่อมาวิกตอเรียนะฮะ วิกตอเรียนี่ใส่เป็น เอช พี เอช พี อัตราบล็อก อัตราบล็อกนะฮะ แหวนก็ใส่เป็น เอช พี เซตนี้ใส่เป็นเซตบล็อกนะ จะได้ยืนนานๆหน่อย ต่อมาก็จะเป็นคริส คริสผมใส่ผลเข้าเป้า อัตราคริ พลังโจมตี แล้วก็พลังโจมตีนะ อันนี้ผมใส่สี่ดาว เพราะผมยังไม่ได้อัพ skill นะ แต่ถ้าอัพ skill ว่ามีโอกาสติดเดท ยี่สิบเจ็ด ถ้าตีปกตินะ ต่อมาโรซี่ โอ้โห ตึงจัดเลยตัวนี้ สุดอะ ผมใส่เป็นเซตหมอผีนะ มีเข้าเป้า เอช พี ลดความเสียหาย โอเค แหวนก็เป็นเดท ต่อมาอีวาน อีวานใส่พลังป้องกัน พลังป้องกัน พลังป้องกัน แล้วก็อัตราบล็อก และนี่ก็จะเป็นพลังป้องกัน ให้กากโล่แบบหนาๆนิดนึง สัตว์เลี้ยงเป็นน้องรูนะ โอเค ถ้าไม่มี ถ้าใครไม่มีน้องรูก็ อะแดปเอาได้นะ เป็นเซรี อะไรก็ได้นะ แล้วก็ต่อมาทีมสองก็เป็นยอนจีนะฮะ อ่ะ เริ่มจากเจเฟรย่าแล้วผม เจตึงมาก โอเค ใส่เป็นเซตครินะครับผม ช่องแรกคริ ช่องสองก็คริ แล้วก็พลังโจมตี พลังโจมตีนะฮะ โอเค อัตราครินี่ผมใส่อัตราคริเข้าไปนะ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าจะติด ต่อไปเป็นยอนฮีนะ ยอนฮีก็ใส่ครินะ ความเสียหายคริ แล้วก็อัตราคริ พลังโจมตี พลังโจมตี แล้วก็อมตะหนึ่งเถิด ต่อมาคิริเอล คิริเอลนี่จะเป็นความเสียหาย อัตราคริ พลังโจมตี พลังโจมตี แหวนนี่ก็จะเป็น critical เปอร์เซ็นต์ เมลคีเนี่ย ผมใส่เป็นผู้ปรับสมดุลนะ จะมี critical อัตรา critical พลังโจมตี พลังโจมตี แล้วก็แหวนเนี่ย อ่า ต้อนรับ สองร้อยวันนะ ต่อมาครับผมรีน่ารีน่าผมยังไม่ได้อัพ skill อะไรเลยนะฮะ <laughs> ถ้าเป็นไม่ได้ก็อัพได้นะ ถ้าใครอัพก็อัพได้ ทรัพยากรพอก็อัพเถอะ แต่ผมมีไม่พอนะฮะ จะเอาไว้ทำลิง เผื่อลิงเก่ง เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี และ เอช พี ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยนะ แค่แวะมาดูนิดๆหน่อยๆก็ได้นะ ไม่เป็นไร สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ กดเข้ามาดูคลิปนี้ มีประโยชน์ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ ก็ พลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ โอเคครับ สำหรับนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย